สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ซี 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 Golf อีกครั้งครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Lam Luk Ka Country Club ครับ วันนี้เราอยู่กับพี่อะไรฮะ
ก้อยค่ะ
พี่ก้อยนะครับ วันนี้ภาพสวยไม่สวยจะอยู่ที่พี่ก้อยนะครับผม อ่า นี่ให้อยู่ในให้อยู่ในคลิปก่อนเลยนะครับ กับโปรใหม่เหมือนเดิมวันนี้ มา
ไปนะครับลูกแรกกลางแฟร์เวย์
อ่า โอ้โห พอบอกแม่นลูกปุ๊บหลังลูกเลยกู
นี่ไง
หก หลุมสองพาห้า ห้าร้อยเจ็ดเออ ตีหมุดขาวพอ
น้ำ
ไหนวะ
อืม สวยค่ะ
เนี่ย โอ้โห มันเลยขวาเลย ไม่เต็มนี่ไง เฮ้ยเนิน รับไปหน่อยลูก
ไปเลยไป
อืม เบา
เนี่ย เมื่อกี้ก็ได้ ไปดูหลุมสามครับหลุมสามนี่พาสามปะเนี่ย โอเค โอ้ยหลังลูกด้วย
โอเค
อ้อ <laughs> โดนครับ กลับมาสแควร์กัน นะครับ ที่หลุมสามโอ้โห ดู ตี อะไรไปก็ไม่รู้ นั่นไง ไอ้เหี้ยโหไม่ตามกู โอ้ย อยู่ไหนวะ
อยู่ใต้ต้นไม้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตีโดนดิน โอ้โห เฮ้ย ยังติดเอียนนี้อีกเหรอเนี่ย
ซ้ายอะนาย
พยายามเต็มที่แล้ว เออ อย่างน้อยวันนี้ให้ชิปดีก็ยังดีวะ วันนี้ปล่อยพัตเตอร์ดี แต่ตีไม่ดีเลย ใช่ไหมพี่ก้อย
ก็หลังลูก
ก็ยังหลังลูกอยู่ แต่ก็ยังไป
ไม่พอลูกนั้นน่ะพอมึงหลังลูกปุ๊บมึงเหยาะเลย
อืม โอเค ไม่แย่
อืม
อ่อนไหม
ออนนะคะ
เฮ้ย ตีดีจัดจัดตรงนี้ อ่า เป็นเรื่อง เป็นเรื่องอย่างนี้
แดง
อืม น่าจะแรง
หลุดวงกริบ
แต่ดีกว่าพัดไม่ถึง
อืม
อืม
อ่างลงเลย
พัดไม่ถึงเนี่ยชีวิตมันแย่ มีขวานิดนึง
กลับมาก็แคว
อืม อย่าเพิ่งนี่ยังไม่ลง นั่นไง
พูดเองอีก
ว่าแล้ว เฮ้ยหาก็ไม่มา
อืมสวย
หลังลูกอยู่ดี
เออ
แต่ดี
หลังลูกใช่
อืม
เอาเอาใกล้เคียงใกล้เคียง <laughs> นี่พี่ก้อยแบบมีแอบยิ้มว่าแบบ โลกนี้มันทำได้ดีนะ <laughs> แต่พัดขึ้นเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยหมดแรง
โอ้โหทำไมมึงไม่อยาก
สวยค่ะ
นี่ไงเห็นไหม โอ้โห นี่นิดเดียวนะเนี่ย โหเฮีย มันไม่เลี้ยวไม่เฮียอะไรให้คุณเลยเหรอวะ
คนละทิศละทาง
อ่าโอเคหนึ่งอัพ
โอ้โหลูกนี้ปักโด่งไว้เหรอ
โด่งมาก อืม สวยค่ะ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิวะChatchaiChris ไฟบอลดอดอแบบนี้ เออ
สวย ไม่ออกขวาว่ะ
เน้นน้ำหนักก่อนวะไอ้เหี้ย
ข้างหลังก็มาไว
โอเค
ข้างหน้าก็
โอเค ข้ามไป
ไหนอะ
โอเคค่ะ
มันทะลุต้นไม้ไปไหม
น่าจะวิ่งออกไปนะนาย
โอ้โห โอ้ย
โอ้
โอ้โห เอาอีกแล้ว หัวมึงไง
โฟนะ
พูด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 เลย
เลยอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย พัดลูกนี้เพื่อลง เพื่อเจ้าลูกนี้
ลงก็พอ
โอ้โหไม่มีซ้ายเลย แม่งกลายเป็นขวา <laughs> โอ้ย ปลดไปได้ โอ้โห นั่นไง กลัวมันจะดอใช่ไหม
นี่ค่ะ
เฮ้ยมันหลังลูกเนี่ย โอ้โห
หลังลูกอีกแล้ว
ต้องออนแล้วนะ
เฮ้ย
เออ
กลางหลุมแบบนี้หนึ่งอัพจ้า เหลืออีกแปดหลุมครับพี่น้องชาวไทย
อากาศมันร้อนเลย
โอเคค่ะ
แม่ ไม่มีสวยกว่านี้ <laughs> โอ้ย
<laughs>
กว่าจะได้ตีแต่ละช็อตแต่ละช็อต ปวดหลังไปแล้วสามรอบ อุ้ย รวยแล้วตอนนี้ นี่
โอ้ยอ่อนไหมนาย
ลง
อื้อหือ
รออีก
ลูกกี้
โอเค ไม่ต้องใช้พัตเตอร์
ไปซ้ายเหรอ
เออ
แล้วกิ๊กลงสุดท้ายวะน่ะ
อื้อหือ
โอ้ย
ยิกลงซ้าย
นี่ทำไมตีลูกซ้ายลูกมันไปขวาเนี่ย
อืม
อืมดีนะเขาไม่ยืนอยู่
โด่งดีใจ ปักโด่งอะไรเงี้ย
โด่งไปหน่อย
อ๋อโอเค
มันสั้นสั้นอยู่
ท็อปเลย ดูไหม
ไม่เลี้ยวให้เลย
เออ ไม่มี เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันตรงนี้มันมันมันมีเลี้ยวซ้ายออกอะ
หัวหลุมเหรอ
ฮะ
หัวหลุมเหรอ
อ่าสวยค่ะ
สองบางที
อืมสวยค่ะ
ถึงไหม
ขอบปิ้น เฮ้ยดีดีดี อืมถือว่าติดทราย
ได้แล้ว เฮ้ย
พัดผ่าเอ้ยเมื่อกี้พัดเบอร์ดี้เลยเนี่ย
ตาแรกปะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยพาเว้ย
อุ้ยทราย
เฮ้ย กิ๊กลงทรายเหรอเนี่ย
โอ้ย
รอบสองวันนี้ลูกที่สอง
ทรายนิ่มเหรอ
นิ่มจัด
เยี่ยลง
เย้สี่ปอย เรียบร้อย เฮียลงร้องเฮียลง โอเค สี่อัพครับผมโอ้โห
เล่นไม้มาเลยสิ
เออ ไอ้เหี้ย เอาไปพัดลงซะได้อะดิเออนะ
อืม โอเค อืม
ไป ไปเลยไหม มีแววรอดอยู่นะ
ได้ลูกนะ
เบอร์ดี้พาร์ท
เฮ้ย
ไม่พอโอ้โหดูดิ พาที่สองครับ เป็นห้าปอย
เฮ้ยไอ้ที่ไปสาย โอ้แล้วพอดี ระยะพอดี
ระยะโอเคนะทิศทางไม่ได้
โอ
ยังให้
้ เอ๊ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย หนึ่ง
แล้วมันออกซ้ายอ่ะ
เออพัดแรงอะ
เนี่ย
พัดแรง
ก็รู้แล้วว่าชนะแล้วไงก็คงไม่ต้องหลอกกันก็ได้ <laughs> มีปะเนี่ย ตรงไหนวะ
ตรงเลย
เออฟังเลย
ความเห็นไม่ตรงกันอ่ะ อือหือ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยทรายมานะ
ไม่เหลือ
เอ้า ตกไม้ตกทรายโดนต้นไม้ตกทราย
สวยค่ะ
พิฆาตอย่างงี้พิฆาต อ้าว อย่างงี้มีพิฆาตแน่นอนโอ้โห
คนแรกมาอย่างดี ลง
โอ้โห
ย่ายาวย่ายาว
ขาดน้ำหนัก
อ้าว จบที่โบเก้เฮดแช่นะครับผมอ่า
เดี๋ยว
หกปอยวันนี้เรียบร้อยนะครับโดน
ดับไปแล้ว
นะครับโปรใหม่โดนไปตามสเต็ป วันนี้ที่ Lam Luk Ka Country Club เป็นไงครับพี่ใหม่ สนามสวยงามนะ
ไม่รู้ครับสองชั่วตีสองคนสี่ชั่วโมง
<laughs>
ไม่เคยเจอ
กู กวนหน้าเป็นเกาหลีแต่ไม่รู้แวะเกาอะไรอยู่ <laughs> โอ้นานเหลือเกิน โอ้โหอยู่กันสองสามกวนนะที่นี่แฟร์เวย์ดีมากนะเขาดูแล
ใช่
เขาดูแลแฟร์เวย์ดูแล rough ดีนะครับ ก็สวยงามตอนนี้โปรโมชั่นรวมรถพันห้า
Sport Day พันห้า
อ๋อพันห้าวันวันพุธ
เพราะวันพุธอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็มาได้วันพุธนะครับเพราะว่าพี่ใหม่โดดทหารมาวันพุธตลอด <laughs> ไม่ใช่ วัน Sport Day เหมือนกันเออก็ออก
อันนี้ไม่ต้องไปลงเลย
ไปนี่ได้ <laughs> เฮ้ยไม่มีใครรู้หรอกนะครับก็อย่าลืมชื่นชอบที่ไหนอยากให้ผมไปตีสนามไหนก็ Comment กันเข้ามาได้กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วย Search ซี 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 Golf เจอแน่นอน วันนี้พี่ก้อยต้องลาไปก่อน บ๊ายบายครับพี่
สวัสดีค่ะ